ระยะทางจากตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ไปที่โรงเรียนขุนแม่ตื่นน้อยกว่า สามสิบ กิโลเมตร เป็นเส้นทางดินและโคลนในช่วงหน้าฝน แม้บางช่วงภูเขาลาดชันจะปรับสภาพเป็นถนนคอนกรีต แต่ครูที่มาบรรจุราชการที่นี่ ต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันในการเดินทาง ทำให้ครูทั้งหมดต้องพักที่โรงเรียนและใช้ชีวิตครูดอยที่โรงเรียนขุนแม่ตื่นน้อยเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกเพราะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และต้องทำอาหารกินเอง ปัญหาโรงเรียนในพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกล นี่เป็นเหตุผลสำคัญให้ครูหลายคนขอย้ายออกจากพื้นที่
เวลาถ้าครูย้ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นปัญหาว่าคนที่จะมาทดแทน ค่อนข้างที่จะยาก พอเห็นว่าขุนแม่ตื่นน้อย บางคนเห็นก็สละสิทธิ์ สละสิทธิ์ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงรอยต่อระหว่างครูขาด ครูไปแล้วยังไม่มาเนี่ย คนที่เสียโอกาสที่สุดก็คือเด็ก บางทีปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่เราไม่มีครู ก็จะทำให้โอกาสที่เด็กเขาจะได้รับรู้เรียนรู้ มันก็หายไปนะคะ คุณภาพต่างๆมันก็ลดถอยไปตาม <laughs> ตาม อ่า สภาพ
ปัญหาครูย้ายออกจากพื้นที่เป็นปัญหาต่อเนื่องมีความพยายามของเขตพื้นที่การศึกษาในการแก้ปัญหานี้
ก็ได้นำเรียนกับทางท่านผู้อำนวยการเนาะนะครับรวมทั้งทีมบริหารด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับซึ่งอย่างเช่นเรื่องของขาดบุคลากรก็ดีขาดเรื่องของสื่องบประมาณอะไรต่างๆนี่ก็ดีเนี่ยก็พยายามหามาเติมในระบบให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามเส้นทางปกติของของราชการนะครับแต่อีกแนวทางหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปหาเครือข่ายหรือว่ากลุ่ม partner ต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาเปิดพื้นที่แล้วก็ร่วมกันทำงานขับเคลื่อนยกยกให้สูงขึ้นเช่นเรื่องของสื่อเรื่องของแหล่งเรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของงบเรื่องของคนเรื่องของครูพวกนี้นะครับก็จะพยายามดึงจากเครือข่ายภาคนอกเข้ามาช่วยนะครับช่วยยกขึ้น
สำหรับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตห้าเชียงใหม่ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอฮอดอมก๋อยและดอยเต่ามีโรงเรียนมากกว่า เก้าสิบ แห่ง และมากกว่า สามสิบ แห่งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารและล่าสุดครูขอย้ายออกจากพื้นที่มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน